ก็วันนี้ก็ คุณแม่ไปหาเห็ดมานะฮะ มีแต่เห็ด เห็ดไคลนะครับนี่ คุณพ่อครับคุณแม่ไปหานะครับ โอ้นี่ มีเห็ด เห็ดตะไคร้ดงด้วยครับ สีมันจะออกสีเหลืองๆเขียวๆนะฮะ นี่มีแต่เห็ดไคลทั้งนั้นเลยภาษากันทูแบบภาษากันทู มีภาษาปวงกระดอลูกเปล่า เนี่ยรางมันเคยเคยภาษาปวงกระดอลูก
น่าวะ
มันจะนิ่มๆนะฮะ กินดิบได้เห็ดสัตว์ปงกระดอลูก อู้มีแต่เห็ดไคล อันนี้ดอกตูมสวยมาก อันนี้คุณของคุณพ่อนะครับ อันนี้ของคุณแม่ ไปหาสองคน อันนี้สีเหลืองๆนี่เขาเรียกเห็ดมันปูนะฮะ ผัดอร่อยอันนี้ มันปู สัตว์คลังกระด้าม บาท ก็หาทางบุรีรัมย์เราเนี่ยครับ โอ้เห็ด มีเห็ดโคนด้วยดอกหนึ่ง มันก็จูรเบนเคยดอกเคยเสดยไหมนะ จูรภาษา
ดอกปีกรวยเนาะ
ดอกเดือนกันยาเนาะ คลัง เนี่ยครับ โอ้ยเห็ด มีแต่เห็ดไคล อู้อันนี้ ใครไม่เคยกินเห็ดนี้นึกว่าเห็ดพิษนะครับ อันนี้ อันนี้กินได้นะฮะ เขาเรียกเห็ดหลังเต่านะครับ พอโตมาหลังมันจะเหมือนหลังเต่าเนี่ย มีหนามหนามเนี่ย นี่เพิ่งตูมนะครับ แข็งโป๊กเลยครับ อร่อยนะครับเนี่ย มีแบบสีเหลืองกับสีสีส้มนะครับ โอ้ เห็ดไคลเห็ดไคลทั้งนั้น วันนี้ได้ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็โอเคนะครับนี่ ขยันก็พอจะได้กินอยู่ดอก อยู่บ้านเราถ้าขยันก็ได้กินนะฮะ เนี่ยอันนี้มันเป็นสีแดง ไอ้สีสีชมพูเนี่ยเขาเรียก เห็ดมันกบนะครับ มันมีมันปูเนี่ยสีเหลือง อันนี้มันกบสีสีออกชมพูชมพูนะครับ อันนี้เขาคลังแก้บอ่ะ สีชมพูเนี่ยเขาเรียกคลังแก้บ สีเหลืองนี่เขาเรียกคลังกระดาม ผมชอบเห็ดเนี้ยนะครับ ผัดอร่อย เนี่ยอันสีม่วงเนี่ยเขาเรียก เห็ดหน้าเลนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าปสัตตะลงชเวีย ระเนียมบาท ได้ดอกเดียว เห็ดไคลเนี่ยทำน้ำพริกอร่อยจริงๆนะครับ ทำกับ ไอ ใส่ใบผักขะแยงนะครับ ดังออมบุกบุกตีคือจอบพละจีก ดะเสริงออมอู้จะไง ก็ได้กินอยู่ครับวันนี้